กลับ ไปเยี่ยมญาติ แม่เรา แต่วันนั้นผู้หญิงคนนั้นขึ้นมาหาหลวงตาบอกสึกให้หนูเดี๋ยวนี้หนูจะไปแฟนหนูเขาบอก คู่มั่น หลวงตาก็อ่านหนังสือเรื่องบอกสึกไม่ได้เขาไม่ได้ทำอะไรให้ เขาก็ปล้ำเขาฉุดแล้วก็สึกได้เลยล่ะ นี่เขาบอกว่ายังรักเหมือนเดิม ให้หนูกลับไปซะเดี๋ยวกลับไม่ทัน เขาก็ร้องไห้ไม่ให้เราสึก เขาก็กลับ เพราะเทียนก็คอยอยู่ที่สเกกลาง รีบกลับไปแต่เขาสั่งให้สึก มันนึกว่าโยมแม่ ก็ให้บวชแค่20 วันนี่มันก็ใกล้30 วันแล้ว เลยกลับ ไปถึงบ้านแม่ โยมแม่ก็ ถามว่า นึกว่าป่วยไข้ไป จำเอาเครื่องสึกใช่ไหมบอกไม่ใช่หรอกโยมแม่ ชาตินี้ฉันจะไม่สึกเลยถวายพรหมจรรย์แล้วจะตายขาพระเหลืองแม่ก็ร้องไห้ใหญ่หาว่า จะมาเนี่ย ตัดทางน้อยเฉพาะตัว เพราะเราผ่าดูทุกคนแล้วมันมีใจมีตับมีใจทั้งนั้นน่ะ ตอนนี้ ก็รีบไปวัด ไปถึงวัดก็มืดพอดี พระท่านก็ลังหุงข้าวเย็นกินกัน เสียงเด็กมันบอกไม่ใช่พระวัดเราไม่ใช่พระวัดเรา วัดต่างวัด แต่เพื่อนหุงข้าวกินมัน เอาน้ำสาดเข้าไปในโลก ชื่อแหวง เป็นหลาน พ่อคำเนี่ยที่มาได้คนชื่อศพ คนที่โพอ่ะคือเพื่อนก็ปล่อยอยู่ในวัดเหมือนกัน ทีหลังน่ะรู้สึกว่าเขากินเหล้ากินยา ชื่อแสวงสายสวิงหรอก พอกลับมาหาหลวงพ่อคำบ้าง ศึกษาแล้วก็เรียน ปริยัติธรรม สอบไล่ได้ ก็จะไปยึดเป็นทหาร แต่เจ้าคุณพุทธ อยู่ที่ ส่วนเจ้าจังหวัดเขา เรียกว่าทบพระทุ่งแก้ว เป็นลุง ขอร้องใหญ่ ให้ลุงช่วยทำให้สอบได้ ตอนนั้นมหาสำราญเวลานี้เป็นเจ้าวาดอยู่วัดปากคลองมะขามเฒ่า เป็นเลขา ก็ช่วยประคับประคอง ให้เรียนให้สอบได้ทั้งปีได้ มาสอบได้แล้วก็ขอไปเดินทางมาจากอุทัยธานี แบกกดไปด้วยไปเยี่ยมบ้าน ปรากฏไกลบ้านประมาณกิโลกลางทุ่งโยมแม่ก็ร้องไห้ใหญ่โตเลยเห็นว่า จะ ไปเลยอ่ะ ตอนนั้นจำได้หรอกพ.ศ. 2482 ก็เดินทางจาก นั่นมา6 คืน มาถึงวัดเขาวงบ้านหมี่ วัดพ่อคำ วัดหลวงพ่อเผา พ่อเผาที่มีเรือน้ำเผาอยู่ ที่บนเขาอ่ะ ก็ศึกษากันพักใหญ่ ก็เลยจากนั้นมาทำสโกลบุรี อำเภอท่าวุ้ง วัดพระคงจะเป็นวัดสำนักเดียวกันเลย พ่อเผาอยู่ที่วัดธรรมโกก่อน มาศึกษาไตรปิฎก ถึง84 2584ก็ทราบข่าวว่า โยมแม่ ได้ยินข่าวว่าญี่ปุ่นเอาพระไปต้มให้ทหารกินแต่ความจริงพระห้องคอหรอก แกก็นึกว่าเป็นเราคลั่ง ต้องใส่โซ่เลยทีเดียว พอกลับไปรับโยมแม่ให้ขายหมดเลย ว่าน้องขายหมดบ้านช่องขายหมดนานาท้อโท ให้เขามั่งขายมั่ง ก็เอาน้องมาบวช4 องค์ ลองไปเป็นพระลองไปเป็นชี พระอายุ21ชีก็อายุ18ลองไปอายุ17ลองไปอายุ16เป็นผู้ชาย บวชที่หนองเต่าโดย อุปัชฌาย์ เป็นเจ้าหน้าอำเภอชื่อพระครูอุดม ผู้สวดชื่อผิวกับชื่อมหาหน่วยเป็นผู้สวด นอนค้างคืนเช้าก็จ้างเกียนเขา มาอีกประมาณ30 กิโลก็ ถึงแควตากแดด จ้างเรือเขา ไปจ้าง พ่อแจวท้ายลูกสาวแจวหัว จากแควตากแดดลงแม่น้ำเจ้าพระยาก็ เพล3 โมงเช้าก็มาขึ้นจังหวัดสิงห์3 โมงเช้าเหมือนกันก็หาม จนแม่ใส่โซ่มาแกะโซ่ออกมาเอาเข่งพลู ให้แม่ลงแม่ก็ไม่อยากจะลง เพราะแกเสียสติแล้วนี่ แกเรียกหาจ้ะอาตมาก็บอกตัวอาตมาเป็นคนที่แกเรียกหาแกบอกไม่ใช่ลูกแกที่ปลูกต้มกิน หามามืด ที่วัดโขง ค้างศาลาคืน เช้าฉันแล้วก็หามต่อไปถึงถ้ำตะโกที่ศึกษาอยู่ คืนหนึ่ง มัน หามเช้ามาถึงเที่ยง ต้มยากิน โดยอาจารย์ผ่อง น้องสมภารชื่ออุ่มต้มกิน ยามันเข้ากระวานการภู เข้าพริกไทยดีปลีอย่างเงี้ย ยาลุกด้วยถ่ายด้วย ประมาณ15 วันก็หายเป็นปกติ เพราะใจเสียว่าลูกชายถูกต้ม แล้วให้น้องเรียน โยมแม่ก็ คางตะไกลเป็นหวี ไม่นึกว่าหวี นั่นแหละเพชฌฆาต คางตะไกลก็หักออกมาประมาณ1 ฟุตเห็นว่าโยมแม่ท่านจะมาอยู่กับเราแหละ ก็ปรึกษาน้อง สมบัติที่ขายมาจาก ที่นั่นก็ ขอร้องให้น้องร่วมกับอุทิศให้แม่เถอะ ไปเอาเนี่ยของพ่อของแม่เราหาใหม่ เราไม่ต้องสึกกันละ น้องเขาก็ไม่ว่ากัน นิมนต์พระอุ่มมาแล้วเอาไปซื้อนาได้ไร่ละ300สมัยนั้นเป็นนาหวาน เข้าสวัสดิ์ลอย ให้น้องเรียน แล้วก็ ทำบุญตักบาตร ให้แม่7 วันก็ อยากจะรู้ว่าแม่ ลูกบวชทั้ง5 องค์มี5 คน จะไปเกิดที่ไหน ทีลายังไงก็ออกจากธรรมโก มาองค์เดียว เดินมาที่ ตัวจังหวัดลพบุรี แล้วก็ไปอยู่ในถ้ำหนำจั่นถ้ำปทุม หาอยู่7-8 วันหาแม่ไม่เจอที่เผาไม่ใช่แม่ พอเรียนการพิจบแล้วเนี่ย รูปาลตาเกศาผมโลมาขนหนังขาเล็บฟันตาฟันตโตหนังมันหนังเนื้อ อาการ32เนี่ยมันมีอยู่ทั่วไป เหลือนั่นก็ใจเวทนาสัญญาสังขารมีทั่วไป หาอยู่งั้น เช้าวินกบาทกับเอาการน้ำไปด้วยหาบ้านกิโลนึง ก็การนั้นใช้ทั้งวัน ล้างบาตรด้วย อยู่10 กว่าวันไม่เจอแม่ไม่รู้อะไรเป็นแม่ หาเจ้าของเองก็ไม่เจอก็เลยเดินทาง จากที่นั่นไปหาพ่ออ่อนเขาสัพลือ เขาเอราวัณ แกกำลังจะกลับพระก้อนหินนี่กลายเป็นพระนอน แล้วไปกราบแก3 ที ลูบใส่หัวถามหลวงพ่อครับ ผมถามทีเถอะ ว่าอะไรเป็นผม ผมหาไม่เจออะไรเป็นแม่ก็หาไม่เจอ แกเป็นพระเขมรแกไม่ได้เรียนจะบอก อย่างนี้ปรมัตถ์ไม่ได้เรียน ก็อยู่แค่7-8 คืนขึ้นไปอยู่บนยอดเขาเช้าก็ไปบิณฑบาต ที่เขาหัวช้าง ฉันแล้วก็หาอยู่ไง10 กว่าวันไม่เจอ ก็เดินทางไปพุทธบาท ตอนนั้นปรากฏว่าเป็นเดือน 3เดือน 3เพราะว่าพุทธบาทกันละ ไปเจอพระชื่อพ่ออ่อนนี่แหละ เทศคนเยอะทีเดียว พ่ออ่อนอยู่วัดท่าควาย ก่อนที่แกอยู่ธรรมโก เขารู้ว่าเราอยู่ธรรมโกแกถามว่ารู้จักคนนั้นไหมคนนี้ไหมเอ๊ะพระองค์นี้เก่งมาก รู้จักหมดเลยที่จะพูดเพราะแกอยู่มาก่อน แกคงจะรู้ว่าอะไรเป็นแม่เรา แล้วถามว่าอะไรเป็นแม่ผม แม่ผมตายไปแล้วอะไรเป็นแม่ แกก็ตอบไม่ได้ ถามว่าอะไรเป็นผมแกก็ตอบไม่ได้ แกได้ย้อนสอบว่าใครเป็นคนถาม บอกผมมาถามคนถามไม่เป็นท่าน คนถามนั้นมันใจนะเพราะใจเป็นท่านไม่ถูก มโนอนัตตา รูปังอนัตตาก็เป็นรูปเป็นอนัตตาไม่ใช่เรา ก็ไม่เป็นที่สบอารมณ์ พอถามก็ไปช่วยเลย มีคนคนหนึ่งบอกอย่างนี้ก็ไปถามพ่อผล พ่อผลก็บอกเป็นอาหารก็ไปถามพ่อผลอีก พ่อผลก็ไปเขมรอีกแหละตอนนี้ พ่อผลก็ให้ความสว่างไม่ได้ อยู่นั้น10 วันได้ ก็เลยเดินทางมา จากพุทธบาทมา ถึงสระบุรี มาเจอถ้ำถ้ำหนึ่ง รอยมีพระพุทธรูปมีกระดานด้วย ไปบิณฑบาตมาก็มีหนูแผง อยู่ในนั้นเราก็ไม่เห็นหรอกเอาขนม เอาแค่ขนมนมสาวอ่ะขนมเทียนออกมา4-5 ลูก หนูมาคาบกินหมด ข้าไปตรงหน้ามันคงหิวนะคาบไปไว้ไปไว้เราก็เลยไม่ต้องฉัน ออกจากนั้นก็ หาเราไม่เจอกลางคืนก็น่ากลัว มีเสียงกบแก่ขุดเม่น กลับมากินน้ำที่หน้าถ้ำ อยู่10 กว่าคืนไม่เจอ เราไม่รู้อะไรเป็นเราก็เดินทางต่อ มาถึงสระทางสระบุรีแหละ ประมาณ20 กิโล ไปกลางกดอยู่ ชายบ้านเขาแต่กลางวันวันนั้นมีหมาแม่ลูกอ่อนล้มลุกคลุกคลานมันก็ เอากล้วยมากินหมดหวีเลยมันก็ยังไม่อิ่มลากออกให้กิน เราก็หมดแรงก็กลางกด อยู่ประมาณสัก2 ทุ่มก็เสียงก็ปล้นกัน เสียงปืนปั้ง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  แล้วเขาก็วิ่งหนีไปหมดเลยเราก็เลยนอน เช้าไปดูผู้ร้ายตาย ไอ้เสือบุกเขายิงด้วยปืนลูกซองปืนเขาแตกเลยคนเจ้าของบ้านถูก จังๆคนหนึ่งปืนเขาก็แตก ไอ้คนเลือดออก ส่งมาไปเรื่อย แล้วไปเขานกพิราบ ไปตั้งสัจจะอธิษฐาน ถ้าเราไม่ได้เราที่เนี่ยเราไม่เจอเรา เราจะไม่นอน30 คืน ก็ทำมาได้18 คืน ก็มีผู้หญิงสาวคนหนึ่งตอนโมงเช้า กว่าจะได้ เอาอาหารมาถวายเขาว่าไม่มีบ้านแต่มันมี ลูกสาว